สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ นะครับมาอยู่กับนะฮะ พระเครื่องนะครับพระเหรียญนะครับ นะซึ่งเป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียงโด่งดังในขณะนี้นะครับ ก็คือ หลวงพ่อพัฒน์บุญญกาโมนะครับ จากวัดห้วยด้วนนะฮะจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับหลวงพ่อท่านก็ได้รับพัดยศเป็นพระราชนะครับมงคลวัชราจารย์นะครับ ในพัน นะครับซึ่งอายุท่านตอนนี้ก็นะหนึ่งร้อยปีนะครับ น่าชื่นชมนะฮะในบารมีของท่านนะครับ ก็ได้มีโอกาสไปกราบท่านนะครับสองครั้งนะฮะ แล้วก็ครั้งสุดท้ายนี้ก็ไม่สามารถเข้าวัดได้นะฮะเนื่องจาก นะครับ ปัญหาโรคระบาดทางโควิดนะครับ ก็ได้มีโอกาสนะครับไปเช่าบูชามานะครับ ซึ่งเป็นเหรียญพญาไก่แก้วหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญนะฮะ ทองแดงซาตินนะครับ ซึ่ง ดูแล้วเป็นเหรียญที่มีความสวยงามมากนะครับ ซึ่ง น่าเคารพบูชาจริงๆนะครับ ก็ต้องขอชื่นชมนะฮะช่างที่ ทำแม่พิมพ์บล็อกออกมาได้ค่อนข้างนะสวยงามนะฮะ สังเกตด้านหน้าเหรียญนั้นก็จะมีนะครับพญาไก่นะครับ ขนาบข้างนะครับทั้งสองของนะฮะ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปของหลวงพ่อนะครับ ซึ่งมีนะครับ การแกะลวดลายที่สวยงามนะฮะ ตรงสัง ก็จะมียันสระอิตรงสังกตินะครับ ก็ลวดลายนะครับขนบรอบข้างเหรียญนี้นะฮะ มีความสวยงามมากนะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับก็จะเป็นนะฮะ พญาไก่นะครับตอกโค้ดเบอร์หกสิบเจ็ดนะครับ นะของแท้ต้องมีโค้ดรูปพญาไก่อยู่ด้านบนด้วยนะครับ เหรียญนี้บูชามาในราคา จำไม่ได้ว่าสี่หรือห้าร้อยนะฮะ ก็น่าสะสมนะครับ เป็นเหรียญที่สวยงามมากนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นนะฮะ อาจารย์ปองสุพรรณเป็นคนสร้างนะครับรุ่นนี้ไม่แน่ใจนะฮะ เดี๋ยวเรามาส่องนะครับดูความสวยงามกัน ครับตรงหน้าหลวงพ่อก็จะมีความสวยงามชัดเจนนะครับ ตาสวยนะฮะเส้นผมสวยงามมาก โหต้องชื่นชมนะครับ ช่าง แกะบล็อกได้สวยจริงๆดูดิครับ รูปพญาไก่เนี่ยโห นะฮะ สุดยอดนะฮะ เลี่ยมขึ้นคอนี่ไม่เสียหายครับผม นะซึ่งหลวงพ่อท่านก็นะครับเป็นพระเกจิอาจารย์นะฮะลูกศิษย์ลูกหา นะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับซึ่งเป็น เทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควนะฮะ กันนั้นท่านก็นะครับเป็นหลานนะครับหลวงปู่เทศนะครับ พระเกจิสมัยโบราณจังหวัดนครสวรรค์นะครับ สวยงามจริงๆ นี่น่าจะตอกโค้ดนะครับเป็นรูปไก่นะ แล้วก็มีโค้ดนะครับ เบอร์หกสิบเจ็ด ตัวหนังสือคมนะฮะสวย วัดห้วยด้วนนะครับจังหวัดนครสวรรค์ ด้านข้างก็จะเป็นหลวงพ่อพัดปุญญกาโม มียันนะครับอยู่ด้านบน สวยงาม มากนะ ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าสะสมนะครับ หากใครนะฮะ ได้มีโอกาสไปเที่ยวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ แนะนำไปกราบสักการะนะครับ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะฮะ นะครับ ท่านก็เป็นพระสงฆ์ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ เป็นที่ เคารพศรัทธาของ ญาติโยมจังหวัดนครสวรรค์และก็ทั่วประเทศนะครับ วันนี้ก็นะครับ ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะฮะ